สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษ นอยปกติแล้วก็ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ เมื่อวานพิเศษให้1กับ9นะครับผลที่ออก06680รอบแรกไม่มานะครับหลุด ปกตินะครับให้8กับ5นะครับผลที่ออก986กับ75นะครับเสียดายตัวเจาะไม่มาเนาะรอบนี้นะครับเน้น98เข้าก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ใครรูดที่5นะครับเข้าไปที่75ใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่86นะครับมาแค่เด่นแล้วก็สายรูดนะครับพี่ๆเนาะ ส่วน VIP นะครับ VIP ให้8กับ6ผลที่ออก411กับ12นะครับอันนี้หลุดไปนะครับไม่มาเหมือนกัน พัฒนาให้8กับ2นะครับผลที่ออก5 6 4 2 8อันนี้เด่นมาคู่กันเลยนะครับพี่ๆเนาะก็เข้าไปที่8228นะครับมาตัวเจาะ เด่นคู่กันนะครับพัฒนา ส่วนในวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะแล้วก็นำตัวเลขมาวางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษผมได้เลข9กับเลข3นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3 32 35 36 92 95 96 3ตัว932นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข4กับ เลข6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6 65 68 69 45 48 49นะครับ3ตัว465นะครับ นะครับผมฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ขอให้มา ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนา นะครับ วันนี้ VIP นะครับ VIP ผมได้เลข6กับเลข5นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6 63 64 69 53 54 59 3ตัวนะครับ564นะครับ นะครับผมฮานอย VIP ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาวันนี้ได้ เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายลูดนะครับให้ไปที่เลข 9 92 94 96 32 34 36 3 ตัวนะครับ 396 นะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบแนวทางในรอบไหนวันนี้ก็ขอให้พี่ๆนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ